มันเป็นความความสบายใจนะ คือชีวิตของพระเนี่ยไม่ต้องไป หวังเรื่องของ ผลประโยชน์ผลกำไร มันเป็นเรื่องของการแข่งขันน้อย เป็นเรื่องของการร่วมมือซะมาก
อืม
เราไปที่ไหนคนที่เจอมันก็แตกต่าง ตอนที่เราอยู่ในโลกธุรกิจคนที่เจอก็เป็นคนอีกแบบนึง
อืม
เป็นคู่แข่ง เป็นคู่ค้า
อืม
ความคิดเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันมีค่อนข้างมาก
อืม
แต่ พอเรามาบวชเนี่ย คนที่เราเจอเนี่ยเขาไม่คิดจะแข่งอะไรกับเรา
โอ้โห
เขาไม่คิดที่จะมาค้าอะไรกำไรเรา เขาไม่คิดที่จะมาเอาผลกำไรจากเรา แต่คนส่วนใหญ่คิดที่จะ ช่วย แล้วก็มีความรัก มีความหวังดีกับเรา คนที่อยู่รอบๆเรานี้ก็ ก็เป็นคนอีกแบบหนึ่ง สถานที่ที่เราไปมันก็เป็น เป็นสถานที่อีกแบบหนึ่ง
อืม
ความรู้สึกมันก็แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะฮะ ถ้าถามว่าชีวิตมันต่างกันมากไหม จริงๆวัดพระรามเก้าก็อยู่ในเมืองก็ ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่า ไอ้ที่ที่เราไปในกรุงเทพมันก็มีหลายที่
อืม
ใช่ไหม ที่ที่ตอนบวชแล้วไปมันก็ ก็เป็นอีกที่หนึ่ง งั้นตอนบวชใหม่ๆส่วนใหญ่ก็ติดตามรับใช้
อืม
หลวงพ่อกับท่านเจ้าคุณถ้าเป็นส่วนใหญ่ ก็ไปแต่ที่ดีๆ เจอคนดีๆ ก็พบแต่ แต่สิ่งดีๆ ตั้งแต่ ก้าวแรกๆที่เรามาบวช ก็ค้นพบเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ จริงๆ แต่ก่อนเราก็คิดทำอะไรให้ตัวเราเอง <laughs> ทำอะไรให้ครอบครัวเรา ทำอะไรให้ธุรกิจของเรา พอมาบวชเรามาเห็นหลวงพ่อทำ เห็นท่านเจ้าคุณทำ เอ๊ะ สิ่งที่ท่านทำท่านไม่ทำเพื่อตัวเอง
อืม
ธรรมะที่ท่านสอนท่านไม่ได้สอนเพื่อตัวเอง ท่านสอนให้คนอื่นคนดีมีความสุข การช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์เป็นงานหลักที่ที่ท่านทำ แล้วท่านก็ทำแล้วท่านก็มีความสุข แต่เรามาอยู่ด้วยก็เลยมีความสุขโดยที่ไม่รู้ตัว มันก็เลยเปลี่ยนความคิดว่าเออการทำงานให้คนอื่นมีความสุขมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ แต่ก่อนเราก็ทำให้ตัวเรา อย่างดีก็ครอบครัวเราธุรกิจของเรา เราก็ว่ายิ่งใหญ่แล้ว แต่จริงๆมันมีงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก คือการทำ คนที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ย ช่วยเหลือเขาให้ให้เขาพ้นทุกข์เขามีความสุขได้เนี่ย เราคิดว่าเออมันก็ เป็นความคิดใหม่ที่เกิดขึ้นนะ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลย
อืม
แล้วเราได้มาทำก็ถือว่าเออมันก็เป็นบุญเหมือนกัน
อืม
ซึ่งสมัยที่อยู่ในโลกธุรกิจมันไม่เคยคิดเรื่องอย่างเงี้ย มันต้องคิดว่าทำแล้วบริษัทต้องได้เราต้องได้ มากกว่าที่จะทำให้คนอื่นได้เป็นอันดับแรก ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มสาวคนวัยไหนเนี่ย จิตใจมันก็ต้องการที่พึ่งนะ
อืม
เหมือนกับเราต้องการที่จะต้องหาอะไร จับหาอะไรเกาะไว้ เพราะว่าเวลาไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มหรือคนสาว เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จิตใจมันก็มีบางครั้งที่เขาต้องการที่พึ่ง เช่นเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีโอกาสเสียใจ มีโอกาสผิดหวัง ใช่ไหม ใครไม่มีความผิดหวังมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรารู้จักศาสนาก่อน เรารู้จักวิธีดับทุกข์ก่อน เราก็ไม่ซ้ำ แล้วมันมันเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไปรอให้เราทุกข์ซ้ำจนช้ำ แล้วเราค่อยมาศึกษา ทำไมเราไม่ศึกษาตั้งแต่ตอนเรายังหนุ่มยังสาว ร่างกายเรายังดี ชีวิตเรายังทำอะไรได้อีกเยอะแยะที่มีความสุข ทำไมเราไม่เริ่มก่อน คนที่เริ่มก่อนก็คือคนที่มีความทุกข์น้อย คนที่เริ่มที่หลังมันช้ำแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่อยไปเริ่มอย่างนั้นเนี่ย ทำไมเราต้องทำร้ายตัวเองซะขนาดนั้น ส่วนใหญ่ปัญหาของคนหนุ่มสาวคือเรื่องของความรัก ผิดหวังอกหักหนักๆ ผิดหวังในเรื่องความรักหนักๆ โดนหลอกมากๆ ช้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็ยังหลงไปในราคะในโทสะในโมหะเหมือนเดิมนะ ชีวิตมันก็ทุกข์ซ้ำเดิมๆ เจอหายเป็น เจอหายแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ชีวิตที่จะไปวิ่งหาความสุขแบบใหม่ แต่มันก็เจอความทุกข์แบบเก่า ถึงจุดหนึ่งก็เลย เอ๊ะ ทำไงดี มันเข็ด มันกลัว มันไม่อยากที่จะไปทุกข์ซ้ำแบบนั้นแล้ว ก็เลย ก็เลยมาหาศาสนา แล้วก็ ก็ทำให้เขาพ้นทุกข์ได้ ถามว่ามีไหม ก็มีอยู่เยอะนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะใช้โอกาสตรงนี้เล่าผ่านไปให้ใครที่ยังเป็นเยาวชนอยู่
อืม
หรือใครที่ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องปล่อยให้ใจเราช้ำ แล้วเราค่อยมาศึกษาศาสนา เราอย่าไปทำร้ายตัวเองมากขนาดนั้นมันไม่ดี
อืม
ศึกษาก่อนเราดับทุกข์ได้ก่อน ชีวิตก็จะมีความสุขได้ก่อน
อืม
ศีลนี่เป็นหลัก ถ้าเราไม่มีศีล ก็เหมือนชีวิตไม่มีหลัก ไม่รู้ทำอะไรถูก ไม่รู้ทำอะไรผิด ก็ทำสิ่งที่ผิด ชีวิตมันก็เป็นทุกข์ มันก็ทุกข์ซ้ำๆ เพราะทำผิดซ้ำๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีศีลเนี่ย ชีวิตมันจะอยู่ได้ได้ยาก เพราะมันไม่รู้ว่าควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร คนที่มีศีลได้ชีวิตก็จะปกติ ส่วนเรื่องของสมาธิ ชีวิตคนเราทุกคนต้องการสมาธิ การนอนหลับคือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง แต่นั้นเป็นสมาธิแบบธรรมชาติ ซึ่งมันก็ เรียกว่าสามารถที่จะใช้ในการ ที่จะฟื้นฟูให้มีพลังมาทำงานได้ แต่มันยังไม่สามารถที่จะมีสมาธิหรือพลังจิตที่จะไปต่อสู้กับอารมณ์ร้ายๆของมันได้ แล้วมันก็ต้องทำสมาธิเพิ่มนะมันก็นอนแล้วตื่นมาทุกคนแหละมันก็เดินกันได้ทุกคนแหละใช่ไหมก็ทำงานได้ทุกคนกินข้าวได้ทุกคน แต่คนทำไมต่างกันต่างกันที่คนที่มีพลังจิตคนที่ทำสมาธิเพิ่มขึ้นมา อารมณ์ก็จะต่าง ก็คนเหมือนกันแต่ต่างกันที่อารมณ์คนที่มีสมาธิดี พลังจิตดี เขาจะควบคุมอารมณ์ได้ดี เขาจะเลือกว่าอารมณ์ไหนดีอารมณ์ไหนไม่ดีได้ แต่คนที่ใช้แบบสมาธิเฉพาะธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ย ก็นอนแล้วก็ตื่นมาเหมือนคนอื่นก็ไปทำงานได้ไปโรงเรียนได้ไปกินข้าวได้ไปเที่ยวได้ แต่เวลาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาทำงานไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทะเลาะโวยวาย ขั้นพื้นฐานเนี่ยอย่างที่ต้องนอนหลับเนี่ยต้องเป็นสมาธิขั้นพื้นฐานและสมาธิแบบที่เราฝึกเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย ต้องการใช้เวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีเวลาที่เราต้องคิดอะไรที่จำเป็นเวลาที่เราต้องทำอะไรที่ยากๆถ้าเราไม่มีสมาธิเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ย จะทำให้เรานั้นเกิดปัญญาแล้วเราก็จะตัดสินได้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น
ว่า
นักธุรกิจมีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านกระโดดให้รถชนกระโดดให้รถไฟทับมีไหม มี นั่นคือคนที่มีปัญญาทางโลก มันพอไหมมันไม่พอ มันสมดุลไหม ชีวิตไม่สมดุลเพราะฉะนั้นเราต้องทำชีวิตให้สมดุลปัญญาทางธรรมช่วยทำให้เขา สามารถอยู่กับโลกและเข้าใจโลกได้ แก้ไขปัญหาชีวิตได้ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้นี่คือคนที่มีปัญญาทางธรรม การเป็นคนเก่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าเก่งอย่างเดียวแล้วไม่ดีเนี่ยเราอาจจะใช้ความเก่งไปทำเรื่องที่ไม่ดีแล้วเราก็จะเกิดทุกข์ได้เพราะฉะนั้น ชีวิตไม่สมดุลเหมือนที่บอก แต่ถ้าเราใช้ชีวิตสมดุลเนี่ยเราต้องเป็นคนเก่งด้วยเป็นคนดีด้วยเราก็จะเอาความดีเนี่ยไปใช้ทำประโยชน์มากกว่าเป็นการทำโทษนะตัวนี้สำคัญ การบวชก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าเราบวชเฉพาะกายแต่จิตใจเราไม่ได้บวช ก็จะไม่ค่อยได้บวช
อืม
ฉะนั้นเยาวชนที่มีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือต้องทำงาน อาจจะไม่พร้อมที่จะบวช ในเรื่องของกาย แต่เรื่องของใจเนี่ยทำได้เสมอนะ ถามว่าจะเริ่มต้นยังไงก็ง่ายมาก ในทางพุทธศาสนาพระองค์สอนไว้ว่า ให้เรานั้นละความชั่วอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำมันซะ อะไรที่ดีนะทำความดี รักษาใจเราให้ ผ่องใสเบิกบานอยู่กับความดีตรงนี้ นั่นก็หลักง่ายๆก็ละสิ่งที่ไม่ดีละความชั่วทั้งปวง ทำสิ่งที่ดีสิ่งไหนที่เป็นบุญเรา เรารักษาใจเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้มีความสุขอยู่กับการทำดี
อืม
ก็พื้นฐานเบื้องต้นสำหรับปุถุชนคนธรรมดาก็เริ่มอย่างนี้ก่อนก็ได้ ก็ต้องหาใจไปอยู่ในที่ที่มัน ปลอดภัยก่อน ตอนใจไปทุกข์กับเรื่องเรียนเช่นตอนเราสอบตก ไปคิดถึงเรื่องสอบตกโอ้ใจไม่ค่อยปลอดภัย คิดเรื่องเราอกหักเราผิดหวังจากความรักคิดถึงคนรักที่ทิ้งเราโอ้ใจเราไม่ปลอดภัย คราวนี้เราต้องหาที่ที่ใจเขาอยู่แล้วปลอดภัยก่อนในช่วงนั้นแล้วค่อยมาว่ากันอีกที เช่นอะไรเช่นเอาใจเรามารู้ลมหายใจสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมันช่วยทำให้ใจออกจากที่ที่ไม่ปลอดภัยตรงนั้นได้ เมื่อใจออกจากที่ไม่ปลอดภัยได้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะพากายไปทำสิ่งที่ไม่ดีเช่นไปฆ่าตัวตายไปทำร้ายคนอื่น
อืม
มันก็มีน้อยลงนะเพราะฉะนั้นให้เริ่มแบบนี้ก่อน แล้วพอเริ่มแบบนี้จนจิตใจเรามีพลังเข้มแข็งแล้วเนี่ย เดี๋ยวสติมาเดี๋ยวปัญญาก็จะเกิดเดี๋ยวจะคิดพิจารณาได้ ก็จะเข้าใจได้อ๋อที่เราสอบตกเพราะอะไรก็ยอมรับได้ เข้าใจสิ่งนั้นได้ เกิดแก่เจ็บตายต้องมีอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทเราทำความดีตลอดตอนที่เรามีลมหายใจ เราก็ตายไปกับความดีจะกลัวอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีใช้ลมหายใจไปทำบาปไปเบียดเบียน เราก็จะตายไปตอนตอนที่เรายังไม่มีความดีเลยคนก็จะกลัวตาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเหมือนกับเรา มีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเงี้ย เราก็พร้อมที่จะเดินทางใช่ไหม แต่ถ้าของอันไหนก็ไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่าก็ไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินก็ไม่มี มันก็ไม่อยากเดินทาง มันก็กังวล งั้นถ้าเรามีความพร้อมที่จะเดินทางหมดแล้ววันไหนตายก็กลัวอะไรก็พร้อมจะเดินทางตลอดที่มีบุญอยู่แล้วก็ไม่กลัว งั้นช่วงเรามีชีวิตอยู่ไม่ต้องเตรียมเสบียงอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำดีอยู่แล้วหลังความตายก็คือความดี ก็คือความสุขก็คือสัมปรายภพ